สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ พี่น้องป้องปายที่เคารพทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็พามาอัปเดตคือมามาเบิงข้าวคือเก่า วันที่หกพฤศจิกายน อากาศก็เป็นหมอกหมอกอันนี้ยามมื้อเช้าเด้อค่ะยามมื้อเช้า อากาศเป็นอากาศเป็นหมอกเป็นอีหยังอยู่ค่ะ โอ้ยข้าวยามมื้อเช้าก็สวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะข้าวยามมื้อเช้าก็สวยงาม อากาศก็หมอกลง เอามาให้บ้านเพื่อนๆเบิ่งบ้านเพื่อนๆเป็นจังไหนบ้านยายเอริสเป็นจังซี่เด้อค่ะ เพื่อนๆค่ะยามมื้อเช้านี่ก็มาทักทายกันแต่เช้าเนาะค่ะเนาะอยู่สตูดิโอส่วนตัว <laughs> ของแต่ละคนเนาะค่ะ เพื่อนๆนี่ คือก็เอารวงข้าว เอารวงข้าวเพิ่นสุกเต็มที่แล้วค่ะรอรถเกี่ยวอย่างเดียว คุณค่ะเพื่อนค่ะ สุกเต็มที่รอรถเกี่ยวอย่างเดียว จะแม่นงามหลาย จะแม่นงามหลาย ค่ะพูดนะข้าวงามคักงามแน่ค่ะเพื่อนๆค่ะข้าวงามคักงามแน่ มารอเพื่อนๆพบความสวยความงามยามมื้อเช้าเราก็ต้องสูดโอโซนก่อนเนาะค่ะ ทุกคนค่ะยามมื้อเช้าเราต้องสูดโอโซนก่อนเหลียวไปเบิ่งบักฮุง <laughs> บักฮุงต้นทอนี่ล่ะเออมะละกอมะละกอจ้าเพื่อนๆค่ะยามมื้อเช้าก็มาทักทายกัน คุยกันไปเนาะค่ะเนาะเบิ่งอากาศเบิ่งหมอกเบิ่งเขาเบิ่งน้ำบ่ได้ไปเบิ่งในภูเขาลำเนาไพรกับเบิ่งข้างบ้านเฮาเบิ่งอันนี้แหละเนาะค่ะเพื่อนๆมาคุยกันยามมื้อเช้าสดชื่นแจ่มใสนี่หลังบ้านข้าวสุกเหลืองเต็ม แต่ต้องรอรถเกี่ยว คนเกี่ยวบ่ได้เพราะว่าเมบเอดเลดเมบเอดเลดจ้าเพื่อนๆค่ะพาเพื่อนๆสุผู้สุคนนั่นล่ะทักทายกันเนาะค่ะเนาะอู้อากาศเย็นเย็นเย็นสบายพุ่นน่ะเสียงกบพี่น้อง ได้ยินบ่เสียงกบเสียงกบ เสียงกบเข้าไง เสียงกบเด้อค่ะ เสียงกบเพื่อนค่ะ ทักทายพอหอมปากกะหอมคออุ้ยอันหมากอันนี้ก็หลายหลายดอกก็ยังบ่ทันได้เก็บดอกค่ะ เนี่ยหมากอันนี้ก็หลายหลายแต่ยังบ่ทันได้เก็บ พี่น้องเอ้ย บ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดเพิ่น เฮ็ดไว้หลายขวดแล้วว่าสิ ได้ไปฝากพี่ต้อนน้องอยู่ ได้ไปฝากพี่ต้อนน้องอยู่นี่ค่ะ เฮ็ดไว้หลายแล้ว ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อ ยายเฮ็ดถึงยาสระผมถึง น้ำยาล้างจาน <laughs> ค่ะเพื่อนค่ะ มื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ